สวัสดียามบ่ายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot for Energy Healing นะคะ อีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านทางหน้าไพ่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random เหมือนเดิมค่ะ ข้อความในผ่านทางหน้าไพ่ก็อาจจะตรงทั้งหมดตรงบางส่วนหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกรับไปแต่พลังงานดีๆนะ หากจิ๊บก้าวร่วงหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาใช้ไพ่สองสำรับนี้นะคะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูรุครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self เทวดาประจำตัวของผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่นะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้คะ ขอสำรับใหญ่ก่อนแล้วกันเนาะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรกับพลังงานที่ถูกดึงดูดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ ขอให้เฉลยผ่านทางหน้าไพ่ได้เลยนะคะ วันนี้จะมาในหัวข้ออะไรขอ พูดตามหน้าไพ่เลยนะคะไพ่อยากสื่อสารอะไรคะสามถ้วย เปิดมาใบแรกก็ดูสดใสร่าเริงมีการเฉลิมฉลองนะคะองค์พ่อมาอีกแล้ว องค์พระพิฆเนศมาอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ Temperance การเปลี่ยนแปลง พระพิฆเนศก็มา บริวารท่านก็มา มาทั้งองค์พ่อและบริวารของท่านเลยนะคะ อันนี้คืออัศวินถือเหรียญ อัศวินถือเหรียญ สองดาบ สี่ถ้วย The Star หกถ้วย เด็กถือเหรียญ ใต้สำรับเป็น The World ขอดูก่อนนะคะ องค์พ่อมา องค์พ่อพระพิฆเนศนี่เรื่องชื่อลือชาเรื่องด้านความสำเร็จ ด้านความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีใครที่ไปขอพรกับองค์พ่อไว้อยู่หรือเปล่า มีใครที่ไปขอพรกับองค์พระพิฆเนศไว้หรือเปล่าคะ แล้วพรที่คุณขออ่ะ คือเหมือนมีคนไปขอพรกับ เหมือนไปไหว้องค์พระพิฆเนศหรือบางคนอาจจะมีอยู่ที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอาจจะขอพรสวดมนต์อยู่เป็นประจำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มองว่าพรที่คุณขออ่ะ คุณจะได้ ไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรที่คุณขอท่านไว้อ่ะ เหมือนจะสำเร็จนะ แล้วคุณก็จะได้มีการ เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้น มีการเฉลิมฉลองนะคะ เหมือนสำเร็จอะค่ะ เป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างแฮปปี้นะ และ ที่มองว่า สิ่งที่คุณขออ่ะ มันไม่ใช่แค่คุณเอ่ยปากขอไปส่งๆนะคะ เหมือนระหว่างที่คุณขออ่ะ คุณก็ลงมือสร้างลงมือทำด้วยนะ เหมือนคุณก็ ขอพร แล้วก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะ คุณก็ลงมือสร้างลงมือทำอยู่นะ ลงมือสร้างลงมือทำ นะคะ มันมีช่วงนี้อาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่า ย้อนอยาก ยังไงอะย้อนความรู้สึกไปนึกถึงความเก่าความหลังอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีนึกถึงเรื่องเก่าๆเดิมๆมิตรสหายเดิมๆเพื่อน ที่โรงเรียนเดิมเพื่อนที่ทำงานเดิม หรืออาจจะนึกถึงตัวตนตัวเองอีกตัวตนหนึ่งตอนเด็กๆตอนที่ยัง เยาว์วัยอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะมีการรำลึก ถึงเรื่องในอดีตอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ อดทนมุ่งมั่น แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แล้วสู้มากๆเลยนะคะ สู้ฝ่าฟันอุปสรรคมากๆ ลงมือทำอะค่ะ ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยนะ และ การเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้วเนาะ การเปลี่ยนแปลงมันมาถึงแล้ว มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีนะคะ ไม่ว่าคุณจะขอพรหรือลงมือทำอะไรไว้ คุณจะสำเร็จนะคะ คุณจะสำเร็จนะ สำเร็จดัง ที่ตั้งใจไว้อะค่ะ นะคะ ตอนแรกอะคุณก็อาจจะเหมือน เด็กคนหนึ่งที่ลงมือสร้างเนาะลงมือสร้างลงมือทำไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะหว่านเมล็ดอะไรไว้ก็แล้วแต่สร้างอะไรไว้ก็แล้วแต่ คุณอะไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเนาะคุณก็ลงมือทำ จนมาถึงวันหนึ่งอะ การเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นกับคุณอะจากที่คุณทำไปเก็บอาจจะเล็กๆน้อยๆแล้วก็พอเก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้คุณก็ลุยเต็มที่นะคะแล้วการเปลี่ยนแปลงที่ดีอะมันก็เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ดีมันก็เกิดขึ้น และระหว่างเนี้ยคุณก็สายมูเหมือนกันนะคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยยึดเหนี่ยวจิตใจคุณที่คอยหนุนนำคุณเนาะ จะว่าเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะเพราะว่าคุณอยู่ ในช่วง เวลาที่ดีอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือคิดดีทำดีอ่ะ คุณคิดแล้วคุณก็ลงมือทำในทางที่ดีระหว่างนี้คุณก็มีที่พึ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวเองให้เดินไปในทางที่ถูกต้องอะไรเงี้ยค่ะและ <coughs> นั่นแหละ คุณก็จะสำเร็จเนาะได้เป็นเดอะสตาร์เลยจะมีการเฉลิมฉลองอะไรหรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรจิ๊บก็ไม่รู้นะเหมือนรู้สึกเป็นความสุข รู้สึกว่าคุณจะมีความสุขแล้วก็ happy อ่ะ มีคนคอยช่วยคอยหนุนหลังคอยอยู่ข้างๆคุณอ่ะคุณไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้ตัวคนเดียวไม่ได้ลำพังนะคะแล้วก็ความรุ่งโรจน์มันจะเข้ามาเนาะ จะมีความแบบเปล่งประกายรุ่งโรจน์นะคะ ก็ประสบความสำเร็จนั่นแหละยินดีด้วยสำหรับพลังงานที่เข้ามาวันนี้นะคะไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรอยู่นะคะสิ่งนั้นก็สำเร็จตามที่คุณปรารถนา ขอให้คุณ รับเอาพลังงานดีๆนะคะพิมพ์น้อมรับมาสำหรับใครที่พลังงานตรงพลังงานใช่นะคะ สวัสดีค่ะ